สวัสดีครับ พี่น้องชาวสวนยูคาทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็ ไปต่อ ไปฉีดยา ฆ่าหญ้าในสวนยูคาน้อยยูคาที่หญ้ามันท่วมเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ ไปเล่นของมีพิษในมื้อนี้ ทุกท่าน จะตามไปเบิ่งกันเนาะ ส่วนมากก็ ยูคาในทุ่งนามันก็สิเป็นพวกเขาเหื้อ พวกใบแหลมนะครับ ที่จะฆ่านี่ฉีดยานี่คือจะกำจัด ใบแหลมอย่างเดียวนะครับ ใบกว้างบ่ตายเด้อเพราะว่ายูคาเฮาก็ใบกว้างเนาะ เป็นสภาพก้อนฉีดไอ้ที่ท่วมมิดเลยก็มีนะยูคาน้อย แต่ผมบ่ได้เข้าไปถ่ายให้เบิ่ง ผมให้เบิ่งอยู่ด้านนอกก่อน เพราะอันนั้นมันอยู่ลึก ต้องให้ดินมีความชื้น พอดีฝนรินมื้อก่อน ตกใส่พอซุ่มๆ ก็เลยสามารถฉีดได้ นะครับ รอให้ฝนมันตกผมก็เลยมาฉีดเนาะทุกท่าน เดี๋ยวเราก็มาเว้าถึงวิธีการผสมยานะครับ ใส่40 ซีซี ก่อนที่จะเทตัวยาลงนะครับเราก็เปิดน้ำใส่จักลิตรหนึ่งก่อน พอหลังจากนั้นเราก็เทตัวยาลงแล้วก็เติมน้ำให้เต็มถังนะครับ40 ซีซีพอครับผมตันมั้ง เขาก็ฉีดโค้มไปเลย นะครับ ฉีดโค้มยูคาไปเลย ถ้ายูคามันอยู่สูงเขาก็บ่ต้องให้ถึงยอดยูคาก็ได้เขาก็ถือให้ยอดหญ้า พยายามให้มันโดนยอดของหญ้านะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันจะ ตายดี นะครับ ถ้ายูคามันเสมอกันกับหญ้า ก็ฉีดโค้มไปเลย โดนยอดยูคาโดนหยังอยู่ส่วนของยูคาบ่เป็นหยัง นะครับ ตามที่ท่านเห็นคลิปเนาะเห็นภาพ หญ้าปากควายหญ้าหมู่นี่ตายเบิด ยกสูงไปเลยให้มันโดนยอดหญ้า ไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะโดนยูคา ให้มันโดนยอดหญ้าไว้
เอาอันนั้นจะดีกว่าเพราะว่ามัน เรายกไม่ได้นะมันเอาตังค์
โอ้ผมขอไกลบ่ได้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย ผมเฮ็ดคลิปอีกจักพักผมก็ต้องไปแล้ว ต้องแต่งตัวให้รัดกุมจักหน่อย ใจดีมันต้องใส่หน้ากากกันสารเคมีเห็นไหม ถ้าจะหาไม่มันก็ดอก ราคา700-800 ลำบากมัน ผมนี่บ่ค่อยถือกันเลยกับ พวกสารเคมีนี่ แค่เห็นขวดนี่ก็ อ้วกแตกอ้วกแตนเลยเด้ผม มันเป็นชนิดดูดซึมนะครับ ประมาณ2 อาทิตย์ละ เริ่มเห็นผล ขาเฉพาะใบแหลม ใบกว้างบ่ตาย ยูคาเขาเป็นใบกว้างเนาะ หญ้าใบกว้างก็บ่ตายยูคาเขาก็บ่ตาย หญ้าใบกว้างมันเฮ็ดง่ายครับ พวกหญ้าเครือ ไอ้หญ้าปากควายพวกนี้ ตาย อันนี้มันเป็นพวกตระกูลเขา พวกเขาเหือเขานก ซอยเหลือมัน นะครับ พอยูคามันหน่อยอยู่ใหญ่หญ้ามันถ่วมไม่ได้ เลือกฉีดเฉพาะเป็นจุดบ่ได้ฉีดทั้งเบิดนะครับเพราะว่า อันยูคาสูงๆก็บ่เป็นหยังปล่อยมัน พวกที่อันต้นเขานกถ่วมยูคาก็มี แต่ผมบ่ได้ย่างก็ไปเฮ็ดคลิปดอกให้เบิ่งแค่นี้พอ สามารถเฮ็ดได้ แปลงของไผเบิ่งภาพรวมแล้ว ใบแหลมมันหลายกว่าใบกว้างก็สามารถที่จะใช้ได้ ถ้ามัน มีใบกว้างหลายกว่าใบแหลมเราก็บ่ต้องไปใช้ วิธีอื่น ตรงนี้มันอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่มันก็เลยยูคามันก็เลยบ่ใหญ่ มันก็เลยเฮ็ดให้หญ้าท่วมยูคา บ่อันที่ห่างๆออกไปมันก็ ดีเบิดบ่ นี่ไถกบปุ๋ยไปแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหยังแล้วบัดนี้ ไปไถอีกทีหนึ่งพูน ตอนใน ผลเบิดปุ่น รถไถลงได้ ตั้งแต่ผมเฮ็ดสวนยูคามานี่ผมก็บ่ทันได้จ้างคนถัก จักเทื่อดอกเด้ ผมก็อาศัยไถกับฉีดยาตัวนี้ล่ะ ว่าของผมมันเป็นยูคาในทุ่งนามันก็จะมีแต่พวก เขาเหือพวกหญ้านก ส่วนมากเนาะ พวกใบกว้างมันก็มีแต่มันก็บ่หลาย มันก็บ่ส่งผลกระทบต่อต้นยูคาเฮา เป้หนึ่งก็ใส่ตัวยาแค่ประมาณ40ซีซี แค่นั้นล่ะบ่ต้องใส่หลาย ใส่หลายมันก็เปลืองก็ซื้อเพราะว่ามันตายนะครับใส่แค่40ซีซีก็พอแล้ว นี่ผมใส่ ตัวยาตัวนี้มาปีนึงแล้วล่ะ ผมฉีดเฉพาะจุดไม่ได้ฉีดทั้งเบิด ฉีดโคมยูคาไปเลย ห้ามใส่เผาไหม้หรือว่าดูดซึมเนาะพวกไก่โฟเซต ใส่ได้ไก่โฟเซตแต่ยูคาใหญ่ แต่เผาไหม้นี่ห้ามเลย เจอกันมาหลายคนละ เจ้าระวังบันไดกระโดน ขึ้นชื่อว่าไก่โฟเซตเอ้ยขึ้นชื่อว่าไอ้คำมอกซนนี่เพราะหยัง เพราะว่ามันโดนสีเขียวมันยังได้มันก็ ส่งผลให้กับ ต้นยูคาเฮาเนี่ย อาจจะตาย หรือว่าอาจจะ ชะงัก ทำลายต้นส่วนที่เป็นสีเขียว เพราะกับมอกโซนนี่ทำลายเฉพาะสีเขียวนะครับสีเหลืองมันก็บ่ตาย ใส่สารเคมีมันก็ต้องเข้าใจเนาะครับ จะอัปเดตตอนที่ หญ้ามันตายเนาะ ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนผมอยู่โดนบ่ได้ เพราะว่าผมบ่ค่อยถือกันเลย อีกประมาณ10 มื้อขึ้น เดี๋ยวค่อยจะอัปเดตให้เบิ่งเนาะครับ ว่าผลออกมาจะเป็นแบบใด ขอบคุณครับผม